สวัสดีค่ะ ไพ่เล่าเรื่องรักแท้ทำให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี เป็นภาพรวมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนิดนึงนะคะ แล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้รับฟังในลักษณะของความ อ่า เอาพลังงานบวกไปใช้ พลังงานดีๆไปใช้นะคะ แล้วก็ฟังเพื่อ อ่า ความบันเทิงนะคะ แล้วก็ถ้าอะไรไม่ดีนะ อย่าเอาไปกังวลหรือคิด คิดวิตกกังวลเครียดไม่เอานะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านนะคะ รับฟังในสิ่งที่ดีๆนะ นะจ๊ะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นโดยรวมอะค่ะนะคะ ว่า เอ๊ะ ดวงชะตาเรากับเขานั้นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงหรือสลับฝั่งกันก็ได้นะนะคะ โอเคค่ะ รักแท้นะคะ ทำให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูพลังงานในตัวคุณนะคะ โอ้ ไพ่ขึ้นว่าริเริ่ม ไพ่ขึ้นว่าริเริ่ม แสดงว่านะคะ คือณตรงเนี้ยในไพ่นะคะ นะ พี่ระบุว่ารักแท้ทำให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีถูกไหม ณตรงเนี้ยอาจจะเป็นสถานะคน มีคนคุยอยู่แล้วนะ นะคะ หรือทำความรู้จักกันนะคะ หรือคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาและเราสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ แต่ณ ณไพ่ตรงเนี้ยนะคะ บอกว่าทำไมเอ่ย นะ ริเริ่ม นะ ริเริ่มนะคะ นะ ก็หมายถึงในเรื่องของ ณ ตรงเนี้ย คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ อ่า ต่างฝ่ายเนี่ยนะคะ นะ ต่างเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ นะ พี่เห็นว่าไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่ดีเลยแหละ แล้วก็เริ่มที่ความรู้จักกันนะคะ อันนี้พลังงานในตัวคุณนะ คุณกำลังก่อแบบในเรื่องของความรักอะค่ะ นะ อยากมีรักดีๆ แล้วตัวคุณเองถ้ามีรักดีๆอยู่แล้วนะตอนเนี้ย คุณก็ เอ่อ ต้องการที่จะปลูกต้นรักหรืออยากสานความสำคัญของเขา สานความสัมพันธ์นะคะ พูดถึงอนาคตนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่า เอ่อ คนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับฉันนะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่ที่สองกันนะคะ ไพ่ที่สองนะคะ พลังงานของคุณบอกว่าอย่างไร ว้าว ไพ่ขึ้นว่าประทานพร เอ๊ คือแบบว่า พลังงานคุณน่ะในตัวคุณบอกว่าเหมือนน่ะ เอ่อ คนที่โสดอะค่ะ แบบขอให้ปีนี้เจอคู่รักดีๆ คู่ครองดีๆเข้ามา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่แบบว่า อ่า พยายามอยากให้เขากลับมาคืนดีกับคุณ หรือ อ่า อยากให้เขาเนี่ยนะคะ นะ อ่า แบบว่าอยากให้เขาเนี่ย ทำไมเอ่ย รัก เป็นห่วงเรามากขึ้นหรืออะไรเงี้ย คือใน ณ ตอนนี้พี่เห็นในเรื่องของกรณีที่คนโสดอะ แล้วสิ่งที่เขาประทานพรมาเนี่ย ในที่นี้หมายถึงว่าคุณจะเจอคู่รักดีๆเลยแหละ คุณแบบขอพรสเปคแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ มีโอกาสได้เลยอะ อ๋อ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ นะ พี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะนะ แล้วคุณก็จังหวะที่คุณน่ะ ใน ในเดือนนี้ ในปีนี้ คุณขอพรเรื่องความรัก ขอให้สมหวังสักที สำหรับคนที่โสดอยากจะมีความรักเข้ามา มีโอกาสมีเข้ามานะ หรือสำหรับคนที่แบบว่าผิดหวัง อกหักในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ มีโอกาสเจอคนถูกใจแล้วก็แต่งงานเร็วๆวัน อะไรเงี้ย ไม่ต้องเรียนรู้ใจกันมาก อะไรเงี้ยค่ะ นะ คือในเรื่องไพ่ทั้งสองใบที่แสดง เอ่อ พลังงานของตัวตนของคุณนั้น พี่เห็นว่ามันเต็มเปี่ยมด้วยแบบความรักอะ เป็นรักแท้ และฉันก็เฝ้ารอมานานแล้ว ประมาณนี้นะ อืม ต่อไปค่ะ เรามาดูไพ่ลำดับถัดไปกันนะ พลังงานของเขา อ่า อันเนี้ยพี่จะพูดถึงพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขานั้นน่ะ เออ จะมาเข้ามาในรูปแบบพลังงานแบบไหน คือจากตรงเนี้ยนะคะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ พี่เห็นว่าอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วนะ ณ แบบว่า เออ อาจจะเป็นลักษณะของเพื่อน เคยเป็นเพื่อนกันมาแล้วอะ แล้วก็แบบห่างกัน แล้วมาเจอกันอีกทีนึง แต่ละเจอกันทีเนี้ย มันเปลี่ยนความสัมพันธ์น่ะ จากเพื่อนมาเป็นคนรักนะ แล้วเหมือนต่างฝ่ายต่างมีความทรงจำดีๆให้แก่กัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ อีกฝ่ายหนึ่ง คือแบบคำว่าความทรงจำเนี้ยมันได้ตีได้หลายประเด็นเลย หรือแบบคนที่ อ่า มีเหตุผลจริงๆ ทั้งที่ต่างฝ่ายยังรักกัน มีวันหวนกลับมานะ เหมือนแบบคู่แล้วไม่แคล้วกันนะประมาณเนี้ย อืม อาจจะเป็นคนเก่านะ หรือคนที่คุณเคยรู้จักได้นะคะ และก็ยังมีความทรงจำดีๆให้แก่กันน่ะ คนที่อ่า เหมือนแบบว่าพลังงานดีๆทั้งสองทั้งสองฝ่ายอะค่ะ คือมาดึงดูดซึ่งกันและกันอะนะ เออ ถือว่าดีมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาอีกใบหนึ่งนะคะ ว่า นี่ไง คือประมาณว่า ไม่ใช่ไม่ดีนะไพ่ใบนี้นะคะ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ เขาประมาณว่า คือเขาก็กำลังแบบ เอ๊ กังวลนะคะ ประมาณว่าคุณน่ะมีแฟนแล้วหรือยัง สถานะโสดหรือเปล่า เขาอยากทำความรู้จักแต่ไม่มั่นใจอะว่าคุณโสดไหม ประมาณเนี้ยนะ ถามว่าถ้าเขาอยากทำความรู้จักกับคุณไหม อยาก แต่เขาไม่มั่นใจสถานะของคุณน่ะ จะมีวิธีอะไรไหมที่บอกเขาให้เขารู้ตัวนะ เออ อาจจะแสดงความชัดเจนหรือเปล่าว่าเราโสดนะ ประมาณเนี้ย อืม อย่าทำให้เขาแบบว่า อ่า พลาดโอกาสดีๆ <chuckles> ประมาณนี้ค่ะ นะ พลังงานของเขานะคะ นะ ก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ นะ อ่ะ มาดูนะคะ ถ้าเราทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะ มาเจอกันแล้ว แล้วความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ นะคะ จะเปลี่ยนให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อย่างไรกันนะ นี่ไง เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไงเอ่ย จากคนที่ ทำไมเอ่ย จากคนที่กลัวการผิดหวัง อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขากล้าที่จะกล้าที่จะเรียนรู้ เพราะว่าคุณนั้นน่ะ เนี่ย อ่า เพราะว่าทำไมเอ่ย คุณน่ะเปลี่ยนแปลงให้เขานะคะ เอ่อ รู้จักความรักมากขึ้น ความรักมันไม่ได้เลวร้าย <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาอาจจะเคยสัมผัสมา นะ คือแบบความรักดีๆอ่ะ เขาได้เรียนรู้จากคุณน่ะ อืม นะ คือเขาได้เรียนรู้ความรักดีๆจากคุณ เรียนรู้ว่า เออ ความรักนะ คือการให้ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าในอดีตเนี่ย เขาอาจจะแบบความรักเนี่ย เขาเป็นผู้ถูกกระทำนะ หรือนะคะ หรือเขาลักษณะแบบว่า อ่า ความรักครั้งเก่าๆ เขารู้สึกไม่แฮปปี้ ทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือต้องอดทน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ซึ่งคุณนั่นแหละทำให้เขาที่จะรู้จักความรักมากขึ้น อยากจะรู้จักคุณ อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อยากให้คุณน่ะนะคะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็ง อย่าอยากให้คุณนั้นลืมอดีตในสิ่งที่ไม่ดีเลย เหมือนเขาอะนะ เหมือนเราเนี่ย เหมือนเราฝ่ายนึงอะค่ะ เหมือนเราเนี่ยนะ ไปเปลี่ยนความคิด มุมมองในเรื่องของความรัก ให้เขามองว่าในโลกเนี้ยมันมีความรักดีๆอยู่ตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ อ่ะ รักแท้นะคะจะทำให้เขาเปลี่ยนไปทางที่ดี หนึ่ง ไม่กลัวในเรื่องของความรัก ไม่กลัวเสียอกเสียใจ เพราะเราทุ่มเทนะ และก็ในความรักนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเพ้อฝันและ มันคือความจริง มันคือความจริงนะ ทำให้เขาเนี่ยนะ เลิกนะ ความรักแท้ของเขาเลิกที่จะเพ้อฝันว่า เอ๊ะ เรากับเขาเป็นไปกันรอดไหมนะ ณ ตรงเนี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณกับเขานะคะ จากตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่ดำเนินกันอยู่ และก็จริง ไม่ใช่แบบว่าเรื่องเพ้อฝันนะ แบบว่า เออ ไม่มีทางหรอกที่เขาจะมาชอบเรา เราหน้าตาไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะคะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม คือเปลี่ยนแปลงจากที่คนเขาอะไม่กล้า ทำให้เขากล้า คุณนั่นแหละนะ จะทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเผชิญหน้านะปัญหาต่างๆเลย คุณทำให้เขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรต่างๆ คุณจะคอยให้กำลังใจเขา สิ่งที่เขาคิดหรือเป้าหมาย หรือสิ่งที่เขากังวลทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณนะคะ และเขาเดินเคียงข้างกัน เราสามารถเปลี่ยนตัวเขาได้นะ ขอไพ่อีกใบหนึ่งนะ เรามาต่อค่ะ อ่า จากตรงนี้นะ พลังงานของตัวคุณและตัวเขาทั้งคู่นะคะ นะ ทำให้ก่อเกิดเป็นรักแท้ และรักแท้ณตรงเนี้ยทำให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อน ความกลัว ไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา คุณ นั่นแหละที่เหมือนเป็นที่ปรึกษา ให้กำลังใจ ให้คำแนวคิดนะคะ ให้การแก้ปัญหาต่างๆอะ คุณคอยเป็นแรงผลักดัน ทำให้เขาเดินทางในทางที่ดี นี่แหละนะ คู่แท้ พลังงานของคู่แท้ คุณจะไม่ให้เขาหลงผิดแน่นอน และเขาเนี่ย คือเรื่องของเรื่องอะ เขาไม่ได้เป็นคนที่คิดในทางที่หลงผิดนะคะ ตามหน้าไพ่แต่อย่างใดแบบนี้ เห็นไหม เขาเป็นคนดีนั่นแหละ แต่เขาเนี่ย เขาอะไม่ชอบที่จะ อ่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาไม่อยากเป็นมือที่สาม เขาต้องการความชัดเจน นะ เนี่ย คือประมาณว่า เขาเนี่ยนะ คือลักษณะเหมือนเป็นคู่อะค่ะ นะ เป็นความรักที่เกิดมาเป็นคู่กันอยู่แล้ว รักแท้เปลี่ยนแปลงเขาในทางที่ดีแน่นอน และคุณก็เปลี่ยนแปลงให้เขาในทางที่ดีแน่นอนค่ะ นะ ณ ตรงเนี้ยเหมือนประมาณว่า เอ่อ ถ้าเขารู้นะว่าคุณน่ะมีใจ เขาว่าคุณโสด คุณมีใจให้ คุณโสดจริงๆ นะคะ เขาพร้อมที่ ที่จะทำทุกอย่าง พิชิตใจคุณและเขาก็จะเป็นคู่ครองที่ดีของคุณแน่นอน เพราะตัวคุณนั้นทำให้เขากล้าคิดกล้าตัดสินใจ ไม่กลัวในเรื่องของความรัก ไม่กลัวอะไรต่างๆทั้งนั้น และคุณก็ถือว่าเป็นคู่ครองหรือคู่ซัพพอร์ตเขาที่ดีเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่นะคะ ขอเปิดอีกใบหนึ่งนะ โอเคค่ะ อ่ะ ไพ่ใบสุดท้าย อ่า ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ณ ตรงนี้ อ่า คุณต้องให้โอกาสเขานะ ที่พี่บอกไปว่าถ้ามีใครคนหนึ่งเขากลับมา แล้วเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดี อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกกันแล้ว แต่เขากลับมานะครั้งเนี้ยเขาพยายามที่จะแก้ไข รักครั้งเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี หรือคนที่อยู่ในความทรงจำของเรา หรือคนที่เราเคยรู้จักมาแล้วนะคะ นะ ตรงเนี้ยคือคุณต้องเปิดโอกาสให้เขาหน่อยละกันนะ มีโอกาสกลับมาในทางที่ดีนะคะ อ่ะ พี่ขอสรุปในคลิปนี้นะคะ นะ รักแท้ของคุณนั้น คุณเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความรักมากๆ นะ คุณขอสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น ในเรื่องของความรักขึ้นอยู่ในเรื่องของความทรงจำ คุณอย่าทำให้เขาสับสน แล้วก็มั่นใจในตัวเขา เขาพร้อมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณหมดเลย ให้โอกาสเขานิดนึงนะคะ คลิปนี้พี่หมอขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัว พี่จะทิ้ง ที่ช่องเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ